สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ In 3 Minutes EP ที่ 5 ตอนนี้เรายังคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Minimalist ต่อจากตอนที่แล้วอยู่ แต่เราจะเน้นไปที่สิ่งที่เราควรต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Minimalist ครับ การเป็น Minimalist คือหลักการที่มีมานานแล้ว แต่ก็ยังมีหลายสิ่งเกี่ยวกับ Minimalist ที่คนยังไม่เข้าใจอยู่ ซึ่งส่วนมากเป็นการเข้าใจแบบผิดๆ จนทำให้คนไม่อยากจะศึกษาการเป็น Minimalist เพิ่ม ในตอนนี้เรามาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Minimalist ที่สำคัญ 3 ประการ ประการแรก Less is more Less is more หรือหลักการน้อยแต่มาก มักจะได้ยินกันบ่อยๆ มาคู่กับหลักการของ Minimalist เสมอ โดยรวมแล้ววิธีคิดจะเหมือนกันครับ ไม่ต้องใช้ของเยอะเกินจำเป็น ไม่ต้องทำอะไรที่เราคิดว่าไม่สำคัญ หรือบางคนอาจจะเลือกย้ายไปอยู่ในบ้านที่มีหลังเล็กกว่าเดิมด้วยซ้ำ ยิ่งเราลด เรายิ่งมีพื้นที่เพิ่มสำหรับสิ่งอื่นที่เรารักที่เราสนใจ อย่างที่สองครับ Minimalist และความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งเรามีสิ่งของน้อยชิ้น สิ่งที่ตามมาก็คือความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งอาจจะขัดแย้งกับความคิดของหลายคนอยู่ครับ คนส่วนมากเชื่อว่า ถ้าเรามีของเยอะ เรายิ่งมีตัวเลือกและตัวประกอบเยอะ แปลว่าเราสามารถทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรสร้างสรรค์ได้ดีกว่าเดิม แต่เป็นคำถามอยู่ว่ามันใช่หรือไม่ ในความเป็นจริงข้อจำกัดคือต้นกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์เลยครับ ยิ่งเรามีตัวเลือกตัวประกอบน้อย เรายิ่งต้องเรียนรู้ที่จะสรรหาทางเลือกใหม่ๆเสมอ นวัตกรรมเปลี่ยนโลกส่วนมากก็มาจากข้อจำกัดเหล่านี้นะครับ Minimalist ไม่ได้ต้องอยู่อย่างประหยัด สิ่งที่คนเข้าใจผิดมากเกี่ยวกับ Minimalist ก็คือคิดว่าชีวิตนี้เป็นการอยู่แบบไม่มีความสุข เพราะเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย ถ้าเราสามารถใช้ของที่เราชอบได้ การเลือกที่จะไม่ซื้อของที่เราไม่ได้อยากได้ มาก เท่ากับว่าเราสามารถที่จะเอาเวลาและเงินของเราไปลงกับอะไรที่เรารักจริงๆ ยกตัวอย่างแบรนด์ใหญ่อย่าง Apple ก็ขึ้นชื่อในการเป็น Minimalist ซึ่งราคาสินค้าก็ไม่ได้ถูก หรือจะเรียกว่าแพงเลยก็ว่าได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือการใช้ของเก่าๆหรือใช้ของซ้ำๆ การประหยัดเป็นข้อดีของการเป็น Minimalist ก็จริง แต่การประหยัดมากเกินไปจนไม่มีความสุขในชีวิตก็ไม่ใช่หลักการของ Minimalist เช่น หากเราเลือกใส่เสื้อเก่าๆ ขาดๆ ทั้งๆที่เราสามารถซื้อตัวใหม่ที่ใส่แล้วสบายใจมากกว่า เราก็ควรพิจารณาระดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา สำหรับคำที่คิดว่าเหมาะสมที่สุด กับ Minimalist ก็คือการอยู่อย่างพอเพียงครับ เราแค่ต้องทำความเข้าใจว่าพอเพียงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หากเรายอมรับได้ว่าแต่ละคนชอบอะไรไม่เหมือนกัน เราก็จะเปิดรับความคิดของ Minimalist ได้มากขึ้น ครับ และนี่คือทั้งหมดของ EP นี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป